นี่เต้ากับตายอันอยาก
สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมย์ <laughs> เหตุงานมือแรกนะครับ หลังจากที่หยุดสงกรานต์ ไป4-5มื้อนะครับ 17 เมษายน 2566 นะครับ มื้อนี้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์นะครับ ของคุณพ่อบุญมีสังวานนะครับอยู่บ้านสมปอยนะครับ สมปอยหน่อยหรือสมปอย <laughs> ตำบลสมปอยนะครับอำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผ่านมากับเซลล์อุบอยู่เก่านะครับ นี่คุณพ่อเป็นดาว อยู่ใน rate 50%นะครับ ใส่เงินเจ้าของอยู่300,000นะครับ ผมซอยอยู่35,000นะครับ รับรถอยู่300,000บ่ต้องใส่คนค้ำประกันนะครับบ่มีงวดใหญ่นะครับ งวดของคุณพ่อเพิ่นตกอยู่ปีละ 65,700 กว่าบาท <laughs> ผมจำบ่ได้นะครับ หลังจากนั้นไปนะครับ 65,700 กว่าบาทนะครับพ่อเพิ่นเอาเป็น พานหกนะครับ พานหกนี่บ่ไทยลึกยังแกนโลกหรอกตัวนี้ <laughs> มันทีนะครับ เพราะว่าพ่อประเทศหอมนะครับ ปลูกหอมปลูกกระเทียมนะครับเต็มเลย ครับทั้งนี้เพิ่นปลูกหลายนะครับ อันนี้พ่อเพิ่นขี่รถไปหาเซลกาอยู่พุ่นเดี๋ยวนี้ กันทรารม
คือ ไว้ถ้ากันฟรี ครับ
<laughs> ครับเอาเลยไอเอาเลยไอ <laughs> นี่ไอเพิ่นคนทรงเพิ่นแนะนำวิธีการใส่งานนะครับ
ให้ใส่เกียร์ต่ำคือเกียร์หนึ่ง แล้วก็เอาตัวน้องเข้าเหยียบลงครับค่อยๆเหยียบลงแต่ว่าคันรถติดหนัก
โอ้นกเขาเราก็เลี้ยงหลายเลยครับ คุณ10กว่าตัวนะครับ นกเขาบ่แม่นนกเฮา
เบรกก็เหยียบเลยครับเหยียบเบรก
นี่บ่
ครับเหยียบไม่แห้ง ก็กับกันข้างหน้ายกตีนเดิน
บ่ค่อยได้ถ่ายวิธีการ แนะนำที่ตอนสร้างเพิ่นแนะนำให้เบิ่งนะครับ
ครับ ได้อยู่ตัว แล้วก็เป็นเองก็ถือว่าเก่งโพดไปละ
ส่วนมากนี่เขา
เอานะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งโปรโมชั่นไปเลยนะครับ โปรโมชั่นกับ 40 แรงนี่ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนได้สูงสุด 8 ปีนะครับ
เกียร์เตาอะไรเกียร์เร็วก็ได้แต่ว่าให้
ปีละ120,000ถ้าเอา 7 ปี 8 ปีกับปีละ110,000นะครับเงินเดือนเดือนละ2,000 ราคาเงินสดอุปกรณ์ 3 ชิ้น 615,000 บาท นะครับ
จากหน้ามาบ้านก็ให้ใส่เอาเพื่อนสองล้อ เพราะถ้าพอบ่ครับบ่ใส่สองล้อดอกยางเขามันก็สิเหมือนเร็ว ครับบางทีว่ารถมา
รุ่น45ปี
ดอกยางคือเหมือนเร็วแท้แล่นมาสำนีหนึงบ่แม่นได้
ตัวนี้มันเทิบได้บ่นี่
ก็มันยับได้บ่ครับ
ทับไปข้างหน้านี่บ่
มันบ่มันซ้ำนี่บ่
ได้อยู่ครับ มันมีรูสลักอยู่
มันเฮ็ดให้ในเป็นหยังมันคือยังขาข่อยบ่อยากถึงบ่ได้วะ
แม่นบ่
มันแม่นบ่
บ่ถนัดบ่ได้วะ
มันสิได้อยู่นะ
เฮ็ดจังได๋เขาเดินหน้าหลังได้
เนี่ยพับเบาะลงครับพับเบาะลงมันจะมีสลัก
ได้ล่ะ
มีรูปรับ
โอ้นี่ครับพอย้ำพออยากพอกันเอาเสียบมาตัวเทิงไว้เด้อ
โอ้
แม่นครับพ่อไปครับซะก่อนผมว่ามันสิพอดีอยู่ดอก
บัดที่ว่าเอาว่าจ่อหลายมันก็สิ
แม่น
ตำหัวเขา
คือเขายับบ่ได้นะ
ขับรถหัวยาวอีกละ บัดที่ว่าพวกอะไรคือตำหัวเขาเดียวพอทั้งนี้ครับบัดนี้ มาทางนี้ครับ มาทางนี้
เนี่ย ยายเพิ่นแนะนำวิธีการใช้งานบำรุงรักษา
อันนี้คือกรองดักน้ำเนาะพ่อเนาะ กรองดักน้ำมันสิมีลูกยางแดงๆ เห็นบ่พ่อเนี่ยเบิ่ง ลูกยางแดงๆ ถ้ามีสิ่งเจือปนมาคือน้ำกับน้ำมัน มันสิผสมกันก็คือลูกยางตัวนี้ มันสิขึ้นข้างบน ลอยขึ้น ครับ คือคันมันปกติก็คือ
มันอยู่ส่ำนี้
อยู่ส่ำนี้ครับ คันแม่นว่ามีน้ำมีหยังผสมก็ปิดตัวนี้ก็ถอดเปิดถังถิ่ม เปิดน้ำเปิดถิ่ม แม่นครับ ปิดตัวนี้ก่อนแล้วก็หมุนออก ครับ ตัวนี้ไปก็เปิด พอดีหมุนใส่แล้ว บ่เปิดมันก็สตาร์ทบ่ติดเด้ ครับ น้ำมันบ่ลงครับผม
ตัวนี้เปิดแล้วบ่
ครับ ตัวนี้เอาลง
เอานะครับ มันไถบ่เข้านะครับ ฝนบ่ทันได้ตกอยู่ทางนี้ <laughs> หลักๆ แล้วพ่อเพิ่นเอามา
50 ชั่วโมง
เฮ็ดโพนนะครับ ไถโพนนะครับ โพนบักพริก โพนหอมเรานี่ล่ะนะครับ เราปลูกหลาย ปลูกหลายดาวหลาย ปีนี้เราหมาน <laughs> เราหมาน เราขายหอมได้หลายนะครับ เดือนละแสนว่าซั่นแล้ววะ <laughs> นะครับ เราขี่รถลงไปหาเซลล์กล้าอยู่พุ้นนะครับ อยู่กันทรมพุ้นเด้ ครับ ห่างจากโชว์รูมราศีอยู่ 10 กว่าโลนะครับ ออกลงไปหาผมประมาณ 40 กว่าโลอยู่ดอกนะครับ
ครับ บ่แม่นว่าฮอด 5 ชั่วโมงแล้วให้จอดเด้ งานมันมีตัวหน้าอยู่ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดเสียเวลา คือเฮ็ดไปเลยบ่เป็นหยัง
อ้าวนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ มื้ออื่นนี่อยู่อำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ L5018SP พี่กนกพรนะครับ
ถึง 1,000 ชั่วโมง
ส่วนวันที่ 19 นี่ยังว่างนะครับ 20 นี่อยู่เขมราฐนะครับ 50 คือกันนะครับ อ้าว เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ